สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆก่อนที่เราจะออกทัวร์นะคะ นี่ก็เดี๋ยวคุณพ่อจะเอาไวตามิล แบบกล่องนะคะ ของป้าเจี๊ยบให้พี่ขุนกินนะคะ ดูหน้าดูตา ยืนรอแบบ นิ่งมากค่ะไม่คอไม้จิ้มฟันโชว์อีกนะคะ ใจเย็นใจเย็นค่ะ เดี๋ยวให้พ่อ ปาดกล่องก่อนเนาะ นิ่งเลยค่ะ กลืนน้ำลายแล้วกลืนน้ำลายแล้ว สังเกตตรงกระพุ้งแก้ม เร็วหน่อยพ่อ ต้องเอาเป็นรูใหญ่ๆเด้อ ตัดให้ขาด ไป
ครับ ครับ เสียงหวานๆครับ เออ มือ มือมามือเนี่ย
กินใส่ปากไม่ได้ลูกมันจะหก ให้ป้อนในปากนะคะ ดูตา เอาฟางไปไว้อะไรบนตัวนะ ตัวเล็กก็อยู่ใกล้ๆนะคะ นี่ขุนทองอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เดินไปเดินมานี่ สองกล่องแล้วครับ เยอะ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 ดูอารมณ์ดิ นอนติดกับน้องเลย กินนมได้ทุกอย่างเลย ยกเว้นนมเปรี้ยว
เสียไม่กิน
<laughs>
ยังบอกตรงเสียไม่กิน
อ๋อนมเปรี้ยวคือนมเสีย กินข้าวเหนียวด้วย กินเสร็จเราก็อาบน้ำเข้าหมู่บ้านนะคะ แล้วก็วันที่3ก็วันที่2เนาะ2ตอนเย็นนะคะ จะเดินทางไปที่บ้านพี่ณัฐานะคะ ขึ้นบ้านใหม่ ในวันที่3
นาย เอา
เมื่อรักวางไว้ก่อน เทใส่เลยเขาถึงจะอันนี้มือ อร่อยไหมครับ โอ้ <laughs> เดี๋ยวรออีกรออีก
เดี๋ยวลูก คุณ
อืม เออ 1 2 3 4 5 6 7 8 8กล่องแล้ว อีก4กล่องนะคะ <laughs> อารมณ์ดีมาก ได้กินของหวานๆแต่เช้า ขออีก โอ้ดูตา ดูทำตา ดูทำตา ก้อนเมฆเยอะมากนะคะ วันนี้ ไม่ใช่จะมีฝนเหรอ ขอบคุณครับหรือยังกินเสร็จน่ะ
ครับ ครับ ครับดีดีครับขอบคุณครับเสียงหวานหวาน ครับ
ขอบคุณป้าเจี๊ยบครับดูบนหลังมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ ให้คุณพ่อเก็บนะคะก็จะได้พาไปอาบน้ำ ขุนทองก็เตรียมตัวจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บขยะออกนะคะ โอ้เลียไม้เลียมืออร่อยมากครับ ดูบนหลังพี่ขุน พี่ขุนเอาฟางขึ้นไปทำอะไรลูก เอาฟางขึ้นไปไว้บนตัวทำไม ควารักควารักเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นกล่อง พี่รัก ขุน มันเป็นกล่องเฉยๆ <laughs> ขี้ดื้อขุน ไป นู่นทางนู้นก็อาบน้ำ โอ้ยเย็นจังเลยครับ
โอ้
โอ้โห
ติดน้ำอยู่วะ ดึงหัวมัน เอ๊ะมานี่ที่ตกนะเอ้า ดึงไปพุ่น
อาบน้ำจะได้สดชื่นครับ
จับหนามันไว้นะอยู่ข้างหน้าเอามือจับตรงนี้เลย หนาว
เนี่ย ต้องช่วยกันอาบค่ะ เห็นพี่รัก เขาเอาต้นกล้วยมาให้จ้าง เนี่ยดูยืน
ถึงน้ำย้ำเสาหาวเนี่ยเลย
ทั้งทางขาเยอะ
อิ่มอยู่เหมือน โอ้ย เป็นไง หนาวสิ โอ้นิ่ง ว่า
นิ่ง
โอ้ย
<laughs> วันนี้คุณตาใบกล้วยมาให้นะคะ เอาไว้ให้ตัวเล็ก เอาไว้ให้น้องขุนทอง อาบอยู่นี่เลยจ้ะ อ๋อจ้ะ ฮะ จ้ะอาบน้ำในคลองนี่แหละในสระนี่
หัดได้เจ๊อาทิตย์
นี่ค่ะ
เอา
อาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มากินน้ำบ่ ยังมา
ฝั่งนู้นก็เตรียมตัวจะไปอาบน้ำต่อนะคะพี่ขุนนะคะ โยกโยกโยก ไปอาบน้ำจะได้เข้าหมู่บ้านครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูทำดูทำ ไป
ตัก
ไป
นอนลง
ดูทำดูทำ
ลง ลงนอนลง เดี๋ยว ลง
ก็จะนอนได้เอ๊ะ
ลง รับลงรับ รับ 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 รับมา รับมารับ รับมารับ รับมา
คุณพ่อบอกให้รับรับ
มา รับมา
จุ่ม โอ้ ฝุ่นนะคะ ตดอีกนอนที่ไรตดทุกทีค่ะ
เอา เอา
ดินเต็มหลังเลย
อีก นิ่งแน่ นิ่งเอา
ดินยุบ
เอาดิ เอาได้ครับ นี่ เอา เอาลูกเอา
แล้วรถอยู่ไหน ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขออนุญาตหยุดคลิปไปเท่านี้นะคะแม่ๆเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ